หลายที่ติดตามช่อง JK.PT.Channel หรือผู้ที่หลงเข้ามาในช่องนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับ เจ เค พี JK.PT.Channel YouTube สำหรับคนรักการเล่นฟุตบอลนะครับ เล่นในที่นี้ก็คือไม่ว่าจะคุณจะเตะบอลหรือคุณจะเล่นเกมฟุตบอล หรือคุณจะดูบอลเฉยๆนะครับ ไม่ได้เล่นนะครับ ก็มาติดตามแล้วก็มาเล่นเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกซึ่งเราทำช่องนี้มาสี่ปีแล้วนะครับ นี่คือฤดูกาลที่สี่ของเราแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำต่อไปจนกว่าเราจะไม่มีแรงทำนะครับ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้เท่าไหร่ครับหกสิบแปดแต้มนะครับ ก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ยังอยู่อันดับที่ห้านะครับ ยังอยู่อันดับที่ห้านะครับของช่องนะครับ ก็จากทั้งหมดโอ้โหคนมาร่วมลีกนี่สิบสามคนถือว่าเยอะ น่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่เปิดช่องมาเลยหรือเปล่าเนี่ย เป็นไปได้ครับ ผมมีหน้าม้านะครับ ไปหาหน้าม้ามาอยู่ ก็โปรโมทไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มีผู้ติดตามหนึ่งร้อยหนึ่งเลขสวยนะครับ แต่อยากให้ได้สักหนึ่งเก้าเก้าหรือหนึ่งแปดแปดอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ก็วีคนี้มาทำพฤหัสเพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันศุกร์นะครับ แล้วก็บอลก็จะมีเตะวีคที่ห้าก็จะเตะตอนไหนเนาะเตะเนี่ยครับ เตะวันเสาร์ใช่ไหมครับ คู่แรกเป็นลิเวอร์พูลหกโมงครึ่งเวลาประเทศไทยนะครับ เป็นลิเวอร์พูลคู่แรกนะครับ แล้วก็เจอกับเอเวอร์ตันด้วยเป็นลิเวอร์พูลดาร์บี้แมตช์นะครับ เมืองลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันน่าจะมันนะครับ เพราะว่าเจอกันทีไรนะครับ ไม่มีใครยอมใครนะครับลิเวอร์พูลซึ่งขณะนี้เอ่อเป็นจ่าฝูงชนะสี่นัดรวดนะครับ มีอยู่สิบสองคะแนนทีมเดียวนะครับ อันนี้ไม่ได้ขิงนะครับถ้าดูก็ผมก็แฟนลิเวอร์พูลนะ เพราะว่า เพราะว่าโชว์อยู่นะว่าเชียร์ทีมไหนเนี่ยครับลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนตัวอ่าไปดูโปรแกรมการแข่งขันนิดนึงครับลิเวอร์พูลแล้วก็จะไปเจอคู่ถัดมาสามทุ่มเป็นไบรตันพบสเปอร์นะครับเบอร์ลี่พบฟอเรสต์นะครับเวสต์แฮมพบกับคริสตัลพาเลซวูฟเจอกับลีดแมนยูเชลซีคู่นี้ก็น่าดูนะครับเอ่อไบรตันสเปอร์นี้ก็น่าดูนะ น่าดูหลายคู่นะ week นี้ แล้วก็หกคู่ในวันเสาร์นะครับอ๋อจริงๆเจ็ดคู่เพราะมีคู่ดึกตอนตีสามเอ้ยตีสองฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์เอ่อวันอาทิตย์สองทุ่มนะครับพอร์ตมัธพบกับนิวคาสเซิลคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ซันเดอร์แลนด์แอสตันวิลล่าแล้วก็คู่ดึกคู่สุดท้ายเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้รู้สึกจะน่าสนใจหลายคู่นะครับและทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ทีมที่มีแฟนบอลเยอะอย่างอาร์เซนอลแมนซีนะครับแมนยูเชลซีนะครับ หรือแม้กระทั่งบอร์นมัธกับนิวคาสเซิลก็น่าดูนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันแล้วก็ไบรตันสเปอร์ด้วยนะครับ ก็ week นี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์หลายคู่เลยนะครับ ก็ไปดูอันดับคะแนนคะแนนสักนิดนะครับ เพราะลิเวอร์พูลอันดับที่หนึ่งนะครับอาร์เซนอลอยู่ที่สองอาร์เซนอลจะเจอกับ แมนซิซึ่งตอนนี้แมนซิเนี่ยอยู่อันดับที่แปด ได้หกแต้มแล้วชนะไปสองแพ้สองนะครับ แต่ว่ามันเห็นฟอร์มที่ดีขึ้นของแมนซิตี้นะครับ นัดที่แล้วที่ นัดที่แล้วเจออะไรนะครับแมนซิตี้ นัดที่แล้วชนะมาใช่ไหมผมความจำไม่ค่อยดีอ่าชนะแมนยูนั่นเองสามศูนย์ ส่วนแมนยูเนี่ย นัดนี้เนี่ยที่แพ้แมนซิตี้มา แล้วจะต้องมาเจอกับเชลซีซึ่งเชลซีเนี่ยอยู่ที่ห้าอยู่เชลซีเนี่ยชนะสองเสมอสองเชลซีนี่ยังไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันนะครับ ก็ทีมที่ไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ก็จะมีอยู่โอ้โหมีคริสตัลพาเลซทีมนะเนี่ยคริสตัลพาเลซเชลซีลิเวอร์พูลนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับฤดูกาลนี้ ไม่แพ้และไม่อ่าเสมอเสมอไม่ใช่ไม่เสมอ ไม่แพ้ก็คือเสมออย่างไอ คริสตัลพาเลซนี่ก็คือ คริสตัลพาเลซนี่ อ่าอยู่ไหนแล้ววะคริสตัลพาเลซอยู่ที่เก้านะ เสมอสามชนะหนึ่งคริสตัลพาเลซยังไม่เจอลิเวอร์พูลนะโอเค มาร์เกฮีเจอกันตอนไอ้ ชาริตี้ชิลด์ครับใช่ไหมคริสตัลพาเลซชนะลิเวอร์พูลไป แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือเชลซีนะครับเชลซีก็ฟอร์มดีนะถือว่าฟอร์มดีนะไปเสมอ สองนัดนะครับแต่ว่าเสมอเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็มาเสมอ คริสตัลพาเลซนะครับ แต่ว่าชนะสองชนะเวสต์แฮมชนะฟูลแลม เชลซียังถือว่าไม่หนักนะครับโปรแกรมการแข่งขันถ้าดูแล้ว ไม่ได้หนักมากนะครับ อ่ามาดูไอตัว เอฟ ดี อาร์ นะครับ เอฟ ดี อาร์ หรือที่เราเรียกว่า จำไม่ได้ Fisher อะไรสักอย่างเนี่ยครับความยากง่ายของเกมนะพูดง่ายๆเขียวเหลืองแดง เขียวเหลืองไม่มีนะจริงๆไอ้ยากนี่ก็คือจะเป็นสีแดงเข้มนะครับส่วนง่ายก็จะเป็นเขียวเข้มนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นที่เห็นก็เนี่ยใบเทาเทาไปอยู่ตรงกลาง ก็จะใบแดงเข้มเป็นเลือดหมูแล้วก็เขียวเนี่ยเขียวมันก็มีเขียว ก็ วีคห้าหกเจ็ดก็เดี๋ยววางสามนัดนี้นะครับ ยี่สิบยี่สิบเจ็ดสามเดี๋ยวผมจะกลับไทยผมทำวีคนี้ก่อนวีคหน้าผมกลับไทยนะครับ เอ่อ ถ้าตามช่องอยู่เอออ๋อไม่ได้ลงคลิปไม่แน่จะได้ทำหรือเปล่ากลับไทยจะไม่ค่อยได้ทำนะไม่มีเวลา <laughs> โอเค ผมก็ ถือว่าทีมที่น่าสนใจนะครับ ลิเวอร์พูลน่าสนใจผมมีลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งตัวก็คือผมมีซาร่าป่าวะ ผมมีซาร่าไหม ผมเล่นสองทีมงงอ๋อผมไม่มีเลยเว้ยทีมนี้ ก็มีอีซักเข้ามาใช่ไหมแต่ยังไม่ได้เลือกครับเพราะว่าอีซักน่าจะยังไม่ได้ลง จริงๆลิเวอร์พูลเลือกยากนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเราจะเลือกใครดีครับเรา transfer ได้กี่คนนะครับ week นี้ เรา transfer ได้หนึ่งคนนะครับมีอยู่ ห้าจุดห้า ด้วย คนที่ผมว่ามาแล้วคือของเชลซีก็คือที่ผมมีอยู่ก่อนหน้านี้ผมมีไอ ผมมีสามแล้วดีกว่าโอเคงั้นก็ไม่ได้ผมเอาเอนโซเข้ามาแต่ปาเมอร์มันกลับได้ลงกันนะ ปาเมอร์มันดันเล่นดี ชาลูบา สามสิบอ่านี่ดูคะแนน จริงๆในประตู ในประตูนี่ week นี้อืม เซมิโยแวนเดอร์เวนเนี่ยฮาแลนด์เออฮาแลนด์น่าจะเอานะ แมนซิตี้ไปเยือนอาร์เซนอลก็จริงเอออาร์เซนอลอีกทีมที่น่าสนใจที่น่าจะต้องเลือกเข้ามานะครับอาร์เซนอลแม้จะไป เล่นในบ้านเจอแมนซีแล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะผ่านไม่ได้นะฟอร์มอาร์เซนอลนี่ถ้าไม่แพ้ลิเวอร์พูลนี่ถือว่า ชนะรวดสามนัดนะ ชนะมาสามนัดเลยเป็นอีกทีมหนึ่งที่ชนะสามแพ้หนึ่งสเปอร์ก็เช่นกันนะครับปอร์ตมัดด้วยอีกทีมหนึ่ง อืมไอทีมที่แพ้อาร์เซนอลนี่ก็คือไปแพ้ลิเวอร์พูลปอร์ตมัดนี่ก็คือแพ้ลิเวอร์พูลสเปอร์นี่ยังไม่เจอลิเวอร์พูลแต่สเปอร์แพ้ใครวะสเปอร์แพ้ปอร์ตมัดเหรอโอ้โหแพ้กันเองดู โอเคครับมันครับมันมันมัน โอเคครับน่าสนใจครับน่าสนใจ จริงๆช่วงหลังเนี่ยผมสังเกตเห็นในพวก อินสตาแกรม เอยหรือในโซเชียลเนี่ย เอ่อ คนจะมาเชียร์ลิเวอร์พูลเยอะโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับอันนี้สังเกตอาจจะเป็นเพราะว่า เห็นคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลเยอะนะอันนี้ก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ว่ายุคนี้อันนี้หมายถึงเด็กรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ ก็เหมือนเราตอนวัยรุ่นนะครับ เราเชียร์ลิเวอร์พูลในยุคที่รุ่งเรืองนะครับแต่ผมเชียร์มาตั้งแต่ มัธยมนะครับ เอ่อก็อาจจะเป็นยุคนั้นที่ลิเวอร์พูลรุ่งเรืองนะครับพอจนมาถึงผมเรียนมหาลัยเนี่ยลิเวอร์พูลก็เริ่มตกต่ำแล้ว เริ่มตกต่ำคือเริ่มจะเป็นยุคของแมนยูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นเนี่ย รุ่นรุ่นนั้นถ้าใครเริ่มดูบอลเขาก็จะเชียร์แมนยูกัน แต่อย่างเราเนี่ยมันเชียร์มันรักไปแล้วนะครับมันเชียร์ลิเวอร์พูลมันก็ต้องเชียร์ลิเวอร์พูลไปจน จนตายนะครับจนนู่นวัน มันคงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเปลี่ยนทีมนะครับ เอาจริงๆผมว่ายุคนี้ เชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ย ดีกว่ายุคที่ผ่านมาสิบ ยี่สิบ สามสิบปีที่ผ่านมาเลยเพราะว่า ตั้งแต่ เอฟ เอส จี เข้ามาเนี่ยผมว่าการทำทีมอะไรเนี่ย มันมีการพัฒนาการนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนมาถึงยุคคล็อปเนี่ยมันเห็นชัดแล้วก็ มาถึงยุคอาร์เน่สล็อตนะครับปีนี้ก็มีความหวังขึ้นมาอีกปีนะครับอย่างที่ปีที่แล้วได้แชมป์มานะครับ แต่เราเชียร์ลิเวอร์พูลไม่ใช่เราเชียร์เพราะว่ามันได้แชมป์นะครับ แต่เราเชียร์เพราะว่าเราคือลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าใครหลงมาที่ไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลก็ขอโทษนะครับ ผมว่าคงปิดแล้วก็หายไปเลย แต่ว่าถ้าคนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วมาเจอช่องผมนะครับ ก็ขอถ้ายังไม่ติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ ถึงผมอาจจะไม่ค่อยเลือกลิเวอร์พูลเป็นผู้เล่นนะ เพราะว่าผมถือเคล็ดนะครับ อ่าผมถือเคล็ดมาทุกปีนะครับ <laughs> แล้วมันก็ได้แชมป์นะครับ มันก็ได้แชมป์นะครับ มันผ่านมาผมเล่นมาห้าปี ปีสองศูนย์ สองหนึ่งสองอ่า อ่า ปีที่ได้แชมป์เล่นหรือเปล่าวะจำไม่ได้วะแต่อันเนี้ยมันคือฤดูกาลที่ห้าแล้ว ถ้าจะนับก็ตั้งแต่สองหนึ่งหรือเปล่าสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้านะ โอเค มัวแต่ขี้โม้อยู่นะครับ ผมใช้ wild card ไปแล้วนะครับ ในเกม เอ่อ เกมนี้ไม่ไม่ต้องใช้อะไรครับ ก็ใช้ตัวผู้เล่นเดิมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนใครบ้างนะครับ ไม่มีตัวเจ็บนะครับ ก็มาดูแผนก่อนก็ได้ครับ จริงๆแล้วแผนเนี่ย เอ่อ ควรจะต้องมีปอร์ตมัด มีอาร์เซนอลก็ทีมนำนะ แล้วก็สเปอร์อีกทีมหนึ่ง ผมมีไหม ผมก็มีสเปอร์แต่ไอ้นั่นมันไม่ได้ลงแล้ว จริงๆตัวที่น่าจะเปลี่ยนอีกก็แจ็คเกลิตนั้นเล่นไม่ดี แต่มันเล่นดีเจอลิเวอร์พูลก็ได้นะ เจอไบรตัน โอ้นี่เจอแบบทีมใหญ่ๆ เจอกันเองหมดนะครับ อาทิตย์นี้ แม้แต่ปอร์ตมัดยังไปเจอสเปอร์ เอ้ยยังไปเจอนิวคาสเซิลเลยนะ เอาอะไร อืม อืมอืมอืมทีมที่ง่ายๆนี่ไม่ อืมจะว่าเชลซีเหรอ <laughs> เจอแมนยูง่ายไหม แมนยูเนี่ย เจอเชลซีนี่มันก็ถูกที่ถูกเวลานะ จังหวะนี้พอดีเลย แมนยูเล่นในบ้านนะ แมนยูเนี่ยขอดู เอ่อ แมนยูแพ้สองชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง ไอ้นัดที่แพ้นี่คือ แพ้แมนซิตี้อ่ะยอมรับได้ครับ อ่ะแพ้อาร์เซนอลก็ยอมรับได้นะ เจอทีมใหญ่สองทีมเลย อ่าเห็นไหมชนะเบอร์ลี่ อ่าเสมอฟูลแลมเล่นนอกบ้าน แต่คราวนี้เล่นในบ้านแล้วไปเจอเชลซีนี่เจอทีมใหญ่ถือว่าเชลซีไอ้แมนยูนี่เจอทีมใหญ่ ห้านัดนี่เจอไปสามเลยนะ ไม่ธรรมดานะ หมายถึงโชคดี <laughs> เบอร์ลี่นี่จริงๆเล่นเหนียวนะ ที่เจอแมนไอ้ลิเวอร์พูลวันนั้นนะ เนี่ยแมนยูชนะได้เลยนะครับชนะสามศูนย์ด้วยนะ ผมจำไม่ผิดนะ ก็ เด่นๆคือใครเหรอ เขาเลือกใครกันนะไปดูเนี่ยแวนเดอร์เวนผมมีไหม ฮาแลนด์ดีกว่าไหมเออเอาฮาแลนด์เลยจบไป จบจบไป ฮาแลนด์เจออาร์เซนอลซะด้วย โคเยเลสก็มี เล่นแผนไหนดีวะเอาฮาแลนด์จบจบไปเลยไหม อาร์เซนอลครบยังอาร์เซนอลครบสามแล้ว เอาริชาริสันออก พอออกปุ๊บยิงปั๊บเลย เอ่อสายมูใช่ไหม สิบสองจุดหนึ่งตังยังไม่พอเลยพี่น้อง แต่ละตัวแต่ละคนนี่ผมได้เซมิโยเนี่ยเยอะเลยเนี่ยบวกมาสามแล้ว ศูนย์จุดสาม กรีลิตนี่ซื้อตอนแพงแล้วแต่จะยิงลิเวอร์พูลเก็บไว้ก่อน <laughs> เอนโซ เอนโซถูกนะจอห์นสัน แพงเอาสเปอร์ออกสองตัวเลยไหม แล้วก็ใส่ฮาแลนด์เข้าไปตัว ตัวแบบเขาเรียกอะไรนะ เอาฮาแลนด์คือตัว ตัวหนักเลย สิบสี่จุดสอง เลย อ่าเหลือห้า ห้านี่พอซื้ออะไรได้บ้าง <laughs> กองกลางห้า ดูกองกลางสักห้าเงี้ยมีไหม โอ้ไคเซนโดห้าจุดหกไคเซนโดไม่ตัง อันนี้มันห้าจุดศูนย์นะพี่ ห้าจุดศูนย์ยังหายากซูซูบิบิน ซูบิเมนดี้นี่เขาน่าสนใจนะจริงๆแอนโทนี่โอ้โหมีไอ้นี่คาเรนเนี่ยเบอร์รี่เนี่ยห้าเลยพอดีเลยอ่ะจริงๆผมจะเอาไว้เป็นสำรองไม่มีอะไร เพราะยังไงก็ไม่ได้ลงแล้วผมจะเล่นสามสี่สามป่ะอ่ะลองดูนะ โอเคผมเสียไปลบสี่ป่ะ ผมคอร์สไปลบสี่นะเพราะว่าผมเปลี่ยนสองตัวผม confirm ปุ๊บ ผมเอานี่เลยพิกฟอร์ดอ่ะเพราะว่าเจอลิเวอร์พูลใช่ไหมต้องรอพิกฟอร์ดเลย เล่นนอกบ้าน บ้านลิเวอร์พูลด้วย ลิเวอร์พูลจะยิงพิกฟอร์ดได้ไหม อ่ะพิกฟอร์ดผู้รักษาประตู กองหลัง กองหลังเหนียวสุดเนี่ยกองหลังอาร์เซนอลนี่แหละยังไม่เสียประตูเลย เสียประตูน้อยมาก เสียแค่หนึ่งเลยนะสเปอร์ด้วยอีกอันหนึ่ง อืม เปอร์คริสตัลพาเลซอีกอันหนึ่ง คริสตัลพาเลซสเปอร์อาร์เซนอลเนี่ยพวกเนี้ยเสียประตูน้อย ต้องเอาไว้ <laughs> มันเดเวน ฮาแลนด์กาไอ้พวกนี้ เด็ดๆทั้งนั้น อาร์เซนอล กองหลังนะ แล้วก็ ไอ กองหลังอาร์เซนอลสองตัวแล้วก็เอากองหลังเชลซีตัวคาเรล่าเผื่อมันจะ เปิดไปให้ยิง เอ่อสามสี่สามแม้กองกลางก็เนี่ยแจ็คกีลิตลาชินเดอร์ซิมิโยเอนโซ ออกหน้าก็ฮาแลนด์เคโยเลสแล้วก็เชาเปโตร แต่แม่ง ผมก็ให้เจ้าเปโตรดีกว่ากับ ว่ายิงแมนยูได้โอเค แล้วก็ save เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย แจ็คกีลิต เออทิมเบอร์ เอาเอนโซยิงได้ลูกโทษ ลองกัปตันมาแล้วเชลซีมาคู่เลยไม่ได้ว่าแมนยูนะครับแต่ว่า ผมว่า เชลซีน่าจะเข้าป้ายนะถึงแม้จะไปเยือนอ่ะเรามาดูแล้วกัน นัดนี้ว่าจะหมู่หรือจะจ่านะครับก็สำหรับ โอ้เลยโอ้โหสิบกว่านาทีแล้วเหรอถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง JK.PT.Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ